สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมสำหรับชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีออเดอร์นะครับผมที่อยากจะมาแนะนำวิธีเข้านะครับผมก็ในรูปแบบที่จะเป็นของแนวรับแนวต้านนี่แหละนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ basic และง่ายและ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผมด้วยเทคนิคหลาย ๆ อย่างที่ผมได้ศึกษาได้เรียนรู้มาได้อ่านนั่งแบบ สับสนวุ่นวายไปหมดนะครับผมตอนนี้เราก็ เช็คดูนะครับแนวรับแนวต้านนะครับตอนนี้ผมตีเอาไว้ สองชุดนะครับผมข้างล่างเนี่ยชุดหนึ่งสองเส้นข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแนว แนวย่อยอ่าถ้าถ้าถ้าเป็นลักษณะตามศัพท์ของเขานะเป็นแนวย่อยนะครับแต่ด้วย ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแนวหลักที่สุดของแท่งไปแล้วเมื่อกี้เนาะ แต่เนี่ยมันกำลังวิ่ง เล่นกันอยู่ระหว่างแนวข้างบนกับแนวข้างล่างแนวหลักกับแนวย่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับค่อนข้างที่อันตรายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่า แท่งตรงเนี้ยมันจะ ทำปฏิกิริยาหรือ จะไปในทางทิศทางใดนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูคู่อื่นกันนะครับ โอเคจุดนี้ผมเห็นแนวที่ถูกทดสอบมาค่อนข้างเยอะนะครับรอเข้าออเดอร์ โอเคนะครับผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับผมชุดนี้เนี่ย ผมที่จริงอยากจะแก้อีกอีก อีกไม้หนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้ได้ราคาข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามองย้อนกลับไปดูนะครับผมอ่าแนวซ้ายมือสุดเลยนะครับผมมันจะมีแนวเก่าอยู่แล้วก็อันนี้เป็นแนวสดแนวใหม่เลยนะครับแนวสดใหม่เลยที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ ความเสี่ยงของมันคือ มันทดสอบแนวเยอะมากนะครับผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้โหเยอะมากนะครับ สิบสองครั้งอันนี้คือในชุดที่เป็นแนวใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้น ออเดอร์นี้เนี่ยผมอยากจะได้ปลายไส้จริงๆนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเรารอ เราใช้แท่งเงินคือแท่งสีแดงนะ แล้วก็รอให้มันขึ้นไปแท่งออเดอร์เราเนี่ยเราให้มันขึ้นไปให้สุดเท่าที่จะสูงได้นะครับแล้วก็ ดูจังหวะ reject ของมันนะครับดูจังหวะ reject ปุ๊บก็กดได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะ เอ่อ reject ชัดหรือไม่ชัด reject แรงหรือไม่แรงนะครับให้เป็น reject นะครับเข้าได้หมดนะครับแต่ด้วยความที่ว่า ตรงเนี้ย มัน ได้ทดสอบมาเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าออเดอร์ให้ได้ปลายไส้จริงๆนะครับผมผ่านไปหนึ่งออเดอร์นะครับ โอเคครับผมตอนนี้เรามาทดสอบกันอีก ออเดอร์หนึ่งนะครับผมผ่านไปแล้วหนึ่งออเดอร์นะครับ win ไปด้วยรูปแบบ rejection ที่แบบค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับโอเคตอนนี้เราก็มาดูมาหาคู่เงินกันหน่อยว่าคู่ไหนที่เข้า ระบบเข้ารูปแบบที่เราคิดไว้ในหัวบ้างแล้วหรือยังนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้มีจุด เดี๋ยวลองขยับแนวดูนะครับ โอเค ข้างล่างตรงนี้เนี่ยเรามาใช้ แนวตรงเนี้ยอ่านี่ปลายไส้เก็บปลายไส้นิดนึงเมื่อกี้เป็นเนื้อเทียนนะครับแล้วก็ ดู มันยังไม่ถึงนะครับโอเคไปดูคู่อื่นกันต่อเลย โอเคนะครับอ่าตรงนี้มีการลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ ต้องคัดเลือกนิดนึงนะครับผม โอเคนะ มาดูกันตรงนี้มันเหมือนกับกราฟกำลังทำไซด์เวย์นะครับจากเทรนขาลงลงมานะครับแล้ว ตอนนี้ผมเห็นแล้วมันมีจุดนะครับ มีจุดที่น่าจะเข้าได้อยู่ โอเค แต่เราก็ต้องหาแท่งยืนยันก่อนเนาะ
แม่อันนี้ของเหลือ
จุดนี้นะครับเราต้องรอแท่งยืนยันว่า ให้เกิดเป็นแท่งยืนยันแนวก่อนโอเค
อ่ะอันนี้ของเหลือ
ตอนนี้เกิด อันนี้เกิดมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับมาดูกันเลยโอเคเราได้แท่งยืนยันแต่ มันมีแรงที่ลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับแท่งสีแดงนะครับเราอาจจะต้องปล่อยดูก่อนดูสถานการณ์มันนะครับ เพื่อนๆเห็นเส้นข้างบนกับเส้นข้างล่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมรอดูซิเอาจังหวะดูว่าจะได้เข้าหรือเปล่าเรามีแท่งยืนยันแล้วนะครับตอนนี้ มันลงเหลื่อมๆขึ้นมานะครับผมตัวนี้ผมก็เลยไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่าผมระแวงไอ้ แท่งสีแดงที่มันเทลงมาค่อนข้างรุนแรงคือแรงมันเยอะนะครับผมแต่ผมยังมองว่าเป็นไซด์เวย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นออเดอร์นี้ เรา พลาดโอกาสไปแล้วเราต้องปล่อย ปล่อยไปก่อนนะครับผมดูแท่งนี้จบ โอเค โอ้มีการกดลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมแต่ว่ามีการดีด ขึ้นมีการ reject หรือมีการปฏิเสธราคาเข้านะครับเพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะครับ รอนิดนึงนะครับโอเคกดไปแล้วนะครับผมในจังหวะในการ reject ของแท่งตัวนี้นิดนึงอันนี้ขอแก้อีกออเดอร์หนึ่งว้าว มันไปติดด้านบนนะครับผมไม้สองเนี่ยเป็นการแก้ราคาเพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคทีนี้ก็ปล่อยไปแล้วมาลุ้นกันอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่เรา
แม่นี่ของ
ปล่อยไปแล้วนะครับก็ต้องรอ นะครับ รอให้มันปิดนะครับ มาลุ้นกัน โอ้โห ขึ้นไปค่อนข้างสวยงามมากนะครับผม น่าจะชิวๆนะครับออเดอร์นี้นะครับผมปล่อยให้มัน ตาม ที่มันมีแรงของมันนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นออเดอร์ปิดงานด้วยนะครับผมออเดอร์วันออเดอร์นี้นะครับผมยังไงก็แล้วแต่ในการเข้าออเดอร์เพื่อนๆเทรดเดอร์คนไหนข้องใจสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ